ขุดสนั่นเป็นนางเอกคนนี้ทำสามีนอกใจ เรือนหอนัท-มีเรียคิดเลิกอั้มอธิชาติ ยื่นคำขาดหลังรู้รักร่วมอีกคน หากย้อนกลับไปนัท-มีเรียไปออกรายการว่าเคยจับได้ว่าสามีหนุ่มอั้มอธิชาติแอบมีกิ๊กถึง2ครั้ง แต่หลายคนก็ชื่นชมที่ทั้งคู่แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดและยอมให้อภัยซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังคอยเติมเต็มความหวานให้กันอยู่เสมอโดยนัทยังยอมรับกลางรายการว่าผู้ชายก็ต้องมีอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ แต่กลายเป็นข้อตกลงกันว่าต่อให้ห้ามมีอีก คนเราต้องเคยผ่านจุดนั้น เคยผิดพลาดกัน ถือว่าเป็นอดีตไปแล้ว มีครั้งที่1 2 แต่ครั้งที่3ห้ามแล้ว เขาหมดโควต้าแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราแน่นแฟ้นมากขึ้นอีกต่างหาก ก่อนที่ชาวเน็ตพากันขุดคุยว่าหญิงสาวที่เคยเป็นกิ๊กกับพระเอกอั้มอธิชาติเป็นใครกันแน่ ซึ่งมีหลายกระแสมาก แต่ส่วนใหญ่โฟกัสไปที่นางเอกคนหนึ่งซึ่งเคยร่วมงานกับอั้มอธิชาติและสนิทสนมกันอย่างมาก จนเกิดข่าวลือกันหนาหูเมื่อ 2-3 ปีก่อน คือถ้าคนไม่ได้ดูรายการแต่อ่านจากข่าว เห็นผ่านตัวหนังสือ มันอาจจะดูแรงๆ คือเราก็แคร์ความรู้สึกเขาเหมือนกัน พอวิธีเขียนข่าวดูเป็นซีเรียส เลยดูจริงจังเป็นปัญหาหรือเปล่าทั้งที่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นเรื่องชิลแล้ว แต่เราห่วงความรู้สึกเขา แต่เขาบอกไม่เป็นไรเข้าใจ และทุกวันนี้เราก็รักกันดีอยู่ ไม่มีอะไรทำเราได้ เพราะมันเป็นเรื่องเล็กมาก ถามว่าอยู่ด้วยกันทุกวันเบื่อไหม ยังไม่ถึงขนาดว่าเบื่อ แต่อย่างช่วงแรกๆจะมีเซอร์ไพรส์นู่นนี่ ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรแล้ว เขาก็รู้ว่าจะซื้ออะไรเราก็เฉยๆ ไม่ค่อยอยากได้อะไรที่เป็นสิ่งของ สิ่งที่อยู่ปัจจุบันมันโอเค เราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่ เราไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก เราอยู่แบบมีความสุขกับครอบครัวที่มีความอบอุ่นแล้ว ถามว่ามีทะเลาะกันไหม ก็มีงอนแง่นกันบ้าง ไม่ทะเลาะกันเรื่องใหญ่ แต่จะมีพี่อ้ำวางของ เราก็บอกว่าพี่อ้ำเก็บหน่อยค่ะ ปิดประตูด้วยค่ะ พี่เขาก็จะครับครับครับ ถามว่าเราบ่นตลอดไหม นัทตอบว่าคือก็ไม่ได้บ่นตลอด แต่เขาก็ครับอย่างเดียว คือเขาเป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว ไม่ค่อยบ่นอะไร เป็นแนวชอบทำให้เราบ่นมากกว่า หรือเขาอาจจะเรียกร้องความสนใจนิดนึงนะ บางทีเขาทำผิด เขารออยากให้เราพูด แต่จะมีช่วงนี้ที่ใส่ถุงเท้านอน บางทีเขาบอกเราใส่ให้หน่อย หยิบให้หน่อย วันไหนไม่หยิบเขาก็จะทวง คือเขาเป็นคนแบบมีดีเทลเล็กๆ ชอบทวงอะไรเล็กๆ หรือเช้ามาถ้านัดกดไลค์อะไรก่อน ก่อนที่จะไลน์หาเขา นี่ก็งอนมากเลยนะ เขาจะงอนเรื่องเล็กๆ ต้องมีสติกเกอร์ให้เขาก่อน อะไรก็ได้ที่ Good Morning เป็นปัญหาใหญ่จริงๆ ถามว่าสรุปคู่เราง้อกันยังไง นัทตอบว่าเราก็จะโทษนะ โทษทีโทษที ก็มีทำโทษเบาๆ เพราะเรายังแคร์กันอยู่ ถือว่าเป็นข้อตกลงที่น่ารักน่ารัก